สวัสดีครับ วันนี้จะพามากิน ข้าวซอย เป็นข้าวซอยเชียงของนะครับ
เอางามเลยงามทางไทย
อันนี้ป้ายคำว่าซอยหายครับนี่ ออ่างก็ยอยักษ์หาย กินอะไรอ่ะ กินแต่
มึงมาถ่ายกูนะกูยิ่งไม่สวยอยู่
กินแต่
อันนี้แบบอู้กันนะได้ปิดขายของก่อน
เงง นี่เจ้าของร้าน นี่เป็นเมนูครับ
ถ่ายข้างหน้านะตรงนี้มันสวย
อันนี้เป็นร้าน ร้านเจ๊เก่ง
ถ่ายตรงนี้
อยู่ในบ้านทุ่งดุกนะครับ อันนี้น้ำอะไรครับ คุณแต่
โอเลี้ยง
โอเลี้ยง มีใครเลี้ยงไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอะครับ เอาเส้นใหญ่ข้าวซอยครับผม
โอเค
นี่ก็จะเป็น
ร้านเธอขายดี
ข้าวแตน กับแคบหมู
ร้านเธอขายได้ ตลอดเวลาเลย
วิธีทำก็จะคล้ายๆกันนะครับ
ซอยไม่ยากร้าน
เดี๋ยวมาดูข้าวซอยเชียงของจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ข้าวซอย เป็นข้าวซอยของอำเภอเชียงของนะครับ
ซอยสิบสองพันนา
เออใช่ ข้าวซอยนี้มาจากสิบสองปันนานะครับ ก็หน้าข้าวซอยก็คล้ายๆน้ำพริกอ่องนะครับ แต่ไม่ใส่ มะเขือเทศครับ อันนี้ก็ใส่วิธีทำก็ใส่น่าจะมี ถั่วเน่า
ใส่นม
แล้วก็พริกพริกแกงนะครับ
กูนมเยอะกว่าไปโดนกู
นี่มีของหวานขายด้วยครับ เจนุ้ย ไอไก่ ไก่อบท่านขุนครับ อร่อยมาก นี่นะครับ ก็สั่งโอเลี้ยงมาด้วยนะครับ ครับนี่ ห้าบาท นี่ผักสดครับฟรี กินหมดตะกร้านี่ก็ฟรีนะครับ แต่แม่ค้าจะด่าเอา กินพอประมาณพอครับ วิธีปรุง พริกพริก
ใส่นมกับโอเลี้ยง
พริกเปียก แล้วก็
อืม
น้ำตาลไม่ใช่ผงชูรสนะครับ น้ำตาลนะครับ
อืม
ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นครับผม น้ำส้ม
พริกขั่วอร่อย
ขาดไม่ได้คือซีอิ๊วดำ ตามด้วยน้ำปลา ดีดแคบหมู แตกเลยครับผม ดูครับ อืม รสชาตินี้ครับตามใจชอบครับ นะฮะ ใส่ผักสดลงไป ข้าวซอยนี่กินกับผักสลัดนะครับ สุดยอดมาก ร้านเจ๊เก่งก็จะมีน้ำเงี้ยวด้วยนะครับน้ำเงี้ยวนี่ก็อร่อย เป็นร้านเล็กๆครับอยู่ในหมู่บ้านทุ่งดุก หมู่บ้านผมเอง วิธีปรุงก็ สไตล์ก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะครับ แต่พิเศษคือมีหน้าข้าวซอยเขาเรียกว่าหน้าข้าวซอยนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเชียงของนะครับ หน้าข้าวซอยเป็นข้าวซอยมาจากสิบสองปันนานะครับ อร่อย ถ้าข้าวซอยเชียงใหม่ก็จะเป็นข้าวซอยไก่นะครับแต่นี้เป็นข้าวข้าวซอยของเชียงของครับ รู้สึกว่าจะมีหลายเชียงเชียงของเนี่ยเป็นไงเนาะ ไอ้ข้าวซอยแบบเขาเนี่ยเนาะ
นี่แต่เจ้าของเนี่ย
ก็มีมานานนะครับตั้งแต่ผมจำความได้ก็ มีละข้าวซอยเนี่ย เมื่อก่อนบ้านทุ่งดุกนี่ เป็นร้านร้านป้าหนอมนะครับ ข้าวซอยเนี่ย ตอนนี้เลิกขายไปละ ส่วนรสชาติก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่จะชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นครับ นี่ใหม่ทุกวันครับ ข้าวแตนบ้าง แล้วก็ใส่ ข้าวซอยเลยนะครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠 린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I'm
หมดเป็นที่เรียบร้อย อร่อยมากครับ ใครมาเชียงของนะครับ ห้ามพลาดกับข้าวซอย น้ำหน้านะครับ ข้าวซอยสิบสองปันนา แล้วตามด้วยของหวานครับ ใครผ่านมา ทางทุ่งดุกนะครับ แวะมาอุดหนุนเจ๊เก่งได้นะครับผม อยู่สามแยกบ้านทุ่งดุกพอดีครับ ใครผ่านไปบ้านแฟนบ้านอามานะครับ ผ่านเข้ามามาเที่ยวก็ แวะทานกันได้ครับ confirm แน่นอน อร่อยแน่นอนครับผม ฮะของหวาน ก็มีสาวเสิร์ฟนี่คนนะครับ ไปนู่นละ อยู่ข้างหลังนู่นละ คุณแต่เนี่ยยังโสดนะครับ ใครสนใจก็มาจีบได้ครับผม คนแก่ชอบกินครับของหวานเนี่ย ผมยังไม่แก่ครับ อืม ก็เสียงรถก็จะผ่านตลอดนะครับเพราะเป็นเพราะติดถนน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ๊เก่งมากนะครับ ก็ให้เจ๊เก่งฝากร้านหน่อยครับผม
ผ่านไปผ่านมาบ้านทุ่งดุกอย่าลืมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะยินดีต้อนรั่บทุกคนค่ะ
นี ครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม